เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธ ที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ปกติก็จะ มีโอกาสได้รับประทานอาหารกลางวัน กับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยอยู่เป็นประจำทุกอาทิตย์ เราก็พูดคุยกันในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องการพัฒนาการศึกษา เรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของเรา ว่าจะต้องมีการปรับปรุงอย่างไร หลังอาหารแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงกรณีกังฉินคนหนึ่ง ซึ่งขณะนี้เรื่องก็งวดขึ้นมาทุกทีทุกที เรื่องมันก็มีว่า ไอ้ขุนนางกังฉินผู้นี้ ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง แล้วก็ต้องหนีคดีไปเป็นเวลานานหลายสิบปี จากนั้นก็ใช้เล่ห์เพทุบาย โกหกมดเท็จต่างๆกลับเข้ามา พร้อมกันนั้นก็ยังไม่มีความสำนึกใดๆทั้งสิ้นก็ยังโกหกตอแหลมดเท็จไป โดยร่วมมือกับข้าราชการต่างๆโดยเฉพาะยิ่ง ข้าราชการระดับสูง โกหกว่ามันเจ็บป่วยแล้วก็มีความจำเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็ตามแต่จะหาวิธีการที่จะช่วยแถกแถเพื่อการเลี่ยงกฎหมาย ก็ยังพูดคุยกันในเรื่องนี้เพราะว่า ก็มีหลายท่านในโต๊ะอาหารเป็นข้าราชการ เพราะว่าเรื่องอย่างนี้นะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ยถ้าไม่โกหกตามมันไปเดี๋ยวก็ถูกกลั่นแกล้งไม่จริงหรอกครับ ในฐานะที่ผมรับราชการมา ตั้งแต่ปี 2522 จนถึงวินาทีนี้ แล้วก็จะเป็นข้าราชการต่อไปจนกว่าจะเปลี่ยนภพเนี่ยผมขอยืนยันว่า อย่าไปคิดว่ากังฉินนะมันมีอำนาจแท้จริง มันไม่มีหรอกครับ อยู่ที่ว่า ตัวข้าราชการแต่ละคนเนี่ยมันมีความสำนึก ในเกียรติยศของตนเอง ในการที่จะมีหลักเกณฑ์ยึดมั่นไม่เข้าไปเกลือกกลั้วกับคนชั่วหรือไม่ ไอ้พวกที่ช่วยโกหกมดเท็จ เพื่อให้กังฉินน่มีความสุขสบายเนี่ย มันเห็นแก่ลาภยศครับต้องการรางวัลเหมือนกับหมาที่ต้องการให้เขาโยนกระดูกมาให้ ถ้าเราไม่ใช่หมาที่วิ่งไล่กระดูกเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมาบังคับให้เราทำอะไรได้หรอกครับ แน่นอนที่สุดครับขอให้ท่านมั่นใจ เพราะว่า ถ้าหากเราเป็นแพทย์ เราไปโกหกมันเซ็นรับรองว่าไอ้คนนี้ป่วยทั้งที่ไม่ป่วยเนี่ย มันไม่มีทางจะหลีกหนีความรับผิดชอบไปได้เพราะว่าการโกหกเนี่ยมันต้องมีร่องรอยเสมอครับ ดูกรณีง่ายๆ หมาผมเนี่ยปากหม่อมเนี่ยตอนนี้นอนอยู่ในกรงข้างเตียงนอนผมเนี่ย เขาจะต้องถูกกัก อยู่ในกรงอีกจนถึงประมาณวันที่ 26 แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ว่า ไอ้ที่เขาผ่าตัดข้อเข่าที่เขาเป็นโรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้วก็ต้องฝัง ดามเหล็กเข้าไปในขาทั้งสองข้างเนี่ยเขาผ่าไปแล้ว2 ครั้ง ทั้งขาหลังขวาและขาหลังซ้าย แล้วก็อยู่โรงพยาบาลประมาณเดือนหนึ่ง หมอบอกว่า ต้องให้อยู่นิ่งๆอีก สักครบ2 เดือนก่อนเพราะว่าเขาก็กลัวว่า ไอ้บาดแผลมันจะไม่ต่อกันเป็นที่เรียบร้อยเพราะถ้าหากมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยจะต้องเสียเวลาอีกและที่สำคัญก็คือเงินด้วยก็ใช้เงินไปมากมาย เขาก็ไปโรงพยาบาลสัตว์ผมก็สืบประวัติหมอมาแล้วว่าใครเก่งที่สุดในเรื่องนี้ ทุกมือก็ชี้ไปที่คุณหมอท่านนี้ โรงพยาบาลท่านอยู่ที่ สมุทรสงคราม ผมก็พาเข้าไปที่นั่น ตอนที่เขาผ่าตัดและต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลผมก็ไปเยี่ยมเขาทุกวัน ขับรถจากบ้านไปถึงโรงพยาบาลก็ระยะทางประมาณ50 กิโล ไปกลับ100 กิโล ถ้าผมไม่ไปวันไหนลูกสาวก็ไป ปรากฏว่าเขามีประวัติเลขเวชระเบียนละเอียดยิบผลเอ็กซเรย์ก็มีแนบอยู่ในแฟ้ม แล้วก็การให้ยาต่างๆมีรายละเอียดมากมายทีเดียวครับนี่ขนาดเป็นหมานะครับท่านคิดดูถ้าเป็นคนเนี่ยจะต้องบันทึกขนาดไหนร่องรอยพวกนี้มันโกหกกันไม่ได้ครับ ท่านคิดดูง่ายๆ คนเจ็บป่วยถ้ามันป่วยจริงนะครับซึ่งที่จริงมันโกหก คนเจ็บป่วยเนี่ยอย่าว่าแต่การผ่าตัดหรือการรักษาขนาดใหญ่เลยแม้แต่ให้กินยาแก้ปวดสักเม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ดเขาก็ต้องลงในเวชระเบียนเพื่อจะได้ติดตามผลการรักษาได้เวชระเบียนเนี่ยมันอยู่ของส่วนกลางสมมติว่าคุณหมอเจ้าของไข้ท่านมีปัญหาย้ายไปหรือว่าระหว่างรักษาอยู่ท่านได้ทุนไปเรียนเมืองนอกคุณหมอท่านอื่นมาก็เปิดเวชระเบียนดูก็จะรู้ประวัติ แล้วนอกจากการบันทึกเวชระเบียนแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับสำลีชิ้นหนึ่งฉีดยาเข็มหนึ่งมันก็เป็นเงินใช่ไหม ถึงแม้จะเบิกได้เบิกไม่ได้มันก็ต้องจ่ายเงิน ดังนั้นการเบิกเงินล่ะ ใครเป็นคนจ่ายเงินถ้าเป็นข้าราชการบางอย่างก็เบิกได้จากทางกระทรวงการคลัง ทางโรงพยาบาลเขาก็ต้องส่งหลักฐานการเงินไปเรียกเก็บมาจากกระทรวงการคลังก็มีหลักฐานอยู่อีกเพราะว่ามันต้องเอาเงินหลวงออกมาใช้จ่าย และถ้าหากจ่ายเองมันก็ต้องมีใบเสร็จรับเงินมันไม่มีวันหรอกครับที่อยู่ๆโกหกไปแล้วคนก็จะเชื่อ ดังนั้นผมก็รู้สึกรังเกียจเหลือเกินครับทั้งไอ้ อธิบดีกรมก็ดีไอ้ผู้บัญชาการทำให้มันบอกว่ามันไม่รู้เรื่องเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมันเอาคอมาพาดเขียงนั่นนี่เป็นข้าราชการชั้นสูงเนี่ยควรจะต้องมีความรับผิดชอบใช่ไหมไปโกหกช่วยไอ้คนชั่วสารเลวทำไมครับท่านนึกว่าถ้าไม่ช่วยมันแล้วมันจะกลั่นแกล้งมันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งเป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยมันจะแกล้งอะไรครับมันจะแกล้งย้ายท่านไปอยู่แอฟริกามันก็ทำไม่ได้ มันจะย้ายท่านไปอยู่แม่ฮ่องสอนท่านเป็นอธิบดีหรือเป็นผู้ตรวจเป็นปลัดกระทรวงแล้วเป็นผู้ตรวจการกระทรวงแล้วแม่ฮ่องสอนไม่มีตำแหน่งให้ท่านลงนะครับ มันก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้และที่สำคัญคือกังฉินเนี่ยมันก็กลัวเหมือนกัน ทำไมมันจะต้องกลั่นแกล้งท่านเพราะว่ามันมีไอ้คนชั่วๆขุนนางชั่วพร้อมจะโกหกให้มันต้องมากมายใช่ไหมครับอย่างมากมันก็กันท่านอยู่มุมห้อง แล้วก็ไม่ส่งเสริมแต่ว่าไม่กล้ามาทำอะไรมากมายกว่านี้หรอกครับและที่สำคัญก็คือกังฉินเนี่ยมันอยู่ไม่นาน วิบากชั่วจะตอบสนองมันตอนนี้มันก็ว้าวุ่นเต็มทีแล้วและที่สำคัญก็คือไอ้หมอเหมอป้าบอคอแตกทั้งหลายเนี่ยที่ไปช่วยเหลือโกหกให้มันเนี่ยป่านนี้ก็นอนไม่หลับนะครับอย่าลืมนะเกษียณไปแล้ว20 ปี เขายังลากคอมึงมาติดคุกได้เลยนะ และทำไมมันกล้าทำผมไม่เข้าใจจริงๆเพราะเป็นผมเนี่ยผมสบายมากถ้าสั่งให้ผมทำชั่วเลยครับผมก็ไม่ทำ มึงจะทำอะไรกูได้ไม่มี ไม่มี และถ้าหากเราไม่ล่มหัวจมท้ายกับมัน วิธีการที่มันจะทำก็คือ มันจะดีดเราออกไปนอกวงจรมันแล้วมันเอาขี้ข้าของมันเนี่ยมาทำงานแทนก็ช่างแม่งไปไรเราก็หลุดไปแล้วและถ้ามีโอกาสแล้วก็เก็บหลักฐานไว้มันล้มเมื่อไหร่ฟาดแม่ให้จมดินก็เท่านั้นเองครับดังนั้นไอ้หมอเหมือบ้าบอที่ไปโกหกหรือว่าไอ้กรมคุกกรมบ้าบออะไรทั้งหลายเนี่ยที่โกหกให้มันเนี่ยโง่ทั้งนั้นเลยครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็เพราะความโลภและความโง่ไงโลภหมายถึงก็ต้องการ reward ต้องการการที่มันจะตบรางวัลเห็นไหมครับบางทีไอ้แพทย์ใหญ่บางคนแหม พอโกหกหน่อยเดียวก็ได้ยศตำแหน่งเพิ่มขึ้นได้เป็นกรรมการบอร์ดที่นู่นที่นี่ซึ่งก็นำมาซึ่งรายได้ มากมายมหาศาล มันโง่ เพราะว่ารายได้ของมันเนี่ยมันไม่ยั่งยืนหรอก ลูกเมียมันก็จะอับอายขายหน้าอันนี้ไงครับเราก็คุยกันบนโต๊ะอาหารเพราะว่า ท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งท่านก็เป็นข้าราชการเหมือนกัน ท่านก็เห็นด้วยว่าไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปทำตามมัน พวกนั้นโง่ทั้งนั้นเลยแล้วมันไม่มีวันจะปกปิดได้ ร่องรอยต่างๆนี่มีมากมายอย่างที่ผมบอกแล้วทั้งเรื่องการเบิกค่ายาทั้งเรื่องเวชระเบียนทั้งเรื่องการใช้เครื่องเอ็กซเรย์หรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยมันไล่บี้ได้หมดเลยเขาสอบพยานไม่กี่ปากเท่านั้นแหละมันโกหกไม่ได้ทุกคนหรอกครับแล้วก็คนดีๆเขาก็มีนี่คือความโง่มากเลยแล้วคุยกันตอนกลางวันใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็ทำงานกันต่อพอตอนเย็นผม ไปงานศพเพื่อน ท่านผู้นี้เป็นคนที่ดีมากเป็นข้าราชการที่ซื่อตรง แล้วก็เปลี่ยนภพไปอายุ70ปีท่านเป็นมะเร็งที่ตับ ชื่อท่านทศพร เกตอดิศร ท่านก็เคยอยู่กสทช.ก็ทราบข่าวเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ.ด้วยกัน ก็ไปที่วัดชลประทาน ก็ มีข้อสังเกตหลายประการ ประเด็นที่จะนำมาเรียนวันนี้ก็เพราะว่าการที่ฟังเทศน์ที่วัดชลประทาน ปกติแล้วเนี่ย เทศอภิธรรมในงานศพเนี่ยเขาก็จะประมาณ4จบ แล้วแต่วัดบางวัดก็แวบเดียวจบเลยอย่างเช่นวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเนี่ย แวบเดียวยังไม่ทันรู้เรื่องเลยจบแล้ว นะ4จบเลยนะปับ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 คือท่านก็ไม่ตั้งใจให้คนฟังคนฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องก็พอกันอันนั้นก็เอาให้มันเร็วๆเข้าว่า4จบใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จบ ไม่มีประโยชน์อะไรก็ไปตามพิธีการที่นั่นแต่วัดชลประทานไม่ใช่ แตกต่างกันมากมาย พอได้เวลาทุ่มหนึ่งก็มีท่านพระอาจารย์ท่านหนึ่งผมอภัยนะครับผมไม่ทราบฉายาของท่าน ท่านก็มาเทศเป็นภาษาไทย ก็ใช้เวลาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ในการเตือนสติ ท่านก็ดักคอไว้ก่อนเลยใครมีโทรศัพท์นะก็อย่าเพิ่งก้มหน้าดูมากนัก ใช้เวลาช่วงนี้สงบจิตสงบใจท่านก็นำสวดตั้งแต่การสรรเสริญพระรัตนตรัยเสร็จแล้วท่านก็เทศเป็นภาษาไทยถึงเรื่องการเตรียมการหลักคิดในการดำเนินชีวิตที่จริงก็เป็นหลักที่เราเคยได้ยินมาแล้วแต่เราไม่ใส่ใจกัน ท่านก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ พระที่นิมนต์มาท่านก็เทศใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีก็จบตกลงว่า เทศจบเดียวแล้วก็ถวายผ้าไตรไปเลย แต่ว่าเนื้อหาที่ท่านเทศเป็นภาษาไทยเนี่ย มันมีประโยชน์มากจริงๆครับ ผมก็เลยนึกถึงว่าสิ่งที่เราคุยกันกับท่านอาจารย์บนโต๊ะอาหารเมื่อตอนกลางวันมานั่นเองคือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันตรงกันทำไมล่ะ เป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยได้สายสะพายได้เป็น 40 41 แล้วเนี่ยไม่โกหกช่วยไอ้คนชั่วไอ้กังฉินสารเลวบัดซบนั่น แล้วนึกเหรือว่าครับว่าลูกสาวมันใหญ่โตจะช่วยเหลือได้ลูกสาวมันน่ะก็แค่ซกมกธรรมดาเท่านั้นเอง ใน ความเป็นผู้นำเนี่ยองค์ประกอบ4ประการที่สำคัญ ก็คือ authority charisma attraction แล้วก็ power Authority คือตำแหน่งตามกฎหมาย เอาล่ะครับมันจะได้มาด้วยการฉ้อฉลยังไงก็ตามแต่มันได้ตำแหน่งตามกฎหมายมาซึ่งนี่เป็นแค่1ใน4ของอำนาจมันไม่ใช่อำนาจแท้จริงเพราะว่าคนชั่วๆเนี่ยมันก็หลุดขึ้นมามากมายท่านก็ดูไอ้กังฉินสิครับปี2549เนี่ยอำนาจมันขนาดไหนอำนาจมันเหนือกว่าอีลูกสาวกระโปโลของมันเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยทำไมมันโดนเขาถีบตกเก้าอี้ไปเลยครับโดยท่านพลเอกสนธิ ตอนที่มันโดนถีบตกเก้าอี้มันไม่อยู่ในประเทศไทยมันยังคิดจะสู้เลยนะมันก็ยังรวบรวม พละกำลังของมันเนี่ยแต่มันตรวจสอบกำลังแล้วที่สู้ไม่ไหวมันก็เลย ไม่กล้าแล้วมันก็ไม่กล้ากลับมาอีกเลยจนกระทั่งลูกน้องของมันได้มาเป็นนายกก็คือท่านสมัครสุนทรเวชมันถึงได้เดินทางกลับมา นี่แสดงว่ามันมี authority ก็จริงแต่มันขาดความชอบธรรมก็คือ ประเด็นปัจจัยสำคัญอีก3ประการนั่นก็คือข้อ2หมายถึงว่า charisma charisma คือบารมีบารมีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี authority แต่สามารถสะสมได้และ มันเกิดจากความมีตบะการยึดมั่นในหลักคฤหัสถธรรม4การเป็นผู้นำเป็นสัพพุริสธรรม7ประการเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือน่าเคารพพูดจามีหลักมีเกณฑ์และที่สำคัญคือไม่โกหก อย่างเช่นกรณีของท่านเปรมติณสูลานนท์ท่านมีชาริสมา ไม่ว่าท่านจะเป็นนายกหรือไม่ ท่านไปไหนผู้คนก็กราบไหว้แต่สนิทใจที่ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ประการที่3เรียกว่า attraction attraction หมายถึงความต้องตาต้องใจผมจึงเน้นอยู่เสมอท่านก็คงจำได้ดีถ้าติดตามช่องนี้เป็นประจำการแต่งกายก็ดีท่วงทีวาจาการรู้จักกาลเทศะรู้จักมารยาทมีสัมมาคารวะนี่ก่อให้เกิด attraction ขึ้นมาผู้คนเห็นก็มีความชื่นชม ไม่ใช่ไม่รู้จะทำอะไรวันๆงานการก็ทำไม่เป็นก็เอาลูกไปวิ่งเล่นในที่ทำงานเหมือนกับเป็นสนามเล่นวิ่งเล่นของมันเพราะว่าอะไรครับเพราะมันทำงานไม่เป็นแล้วมันไม่คิดจะทำงานอะไรคนแบบนี้ไม่มีทางที่จะเกิด attraction ได้เพราะผู้คนก็รู้ว่าโถไอ้ซกมก ประการต่อมา ก็คือสิ่งที่เรียกว่า power power ก็คือขีดความสามารถในการให้ทนให้คุณให้โทษใครได้ ถ้าเรามี authority เราไม่มี power ให้ทุนให้โทษใครไม่ได้เจอใครก็สงสารไปหมดคนทำชั่วทำผิดขนาดไหนก็ไม่ยอมลงโทษให้อภัยอยู่เสมอปกครองใครไม่ได้4ประการ authority attraction charisma แล้วก็ power เนี่ยครับเป็นองค์ประกอบของผู้นำ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าใครมีอำนาจในการปกครองบริหารเป็นผู้นำคนหรือไม่ก็ต้องดูหลักการนี้และพื้นฐานสำคัญก็คือ การมีคุณธรรมศีลธรรม ท่านทศพรเกตอดิศรเพื่อนผมเนี่ย ได้รับพระราชทานสายสะพาย ที่งานศพของท่าน ท่านก็นอนในโกศแล้วท่านก็เปลี่ยนภพไปแล้วล่ะ ท่านก็ไม่ได้ยินเลยหรอก เพราะว่าตายปุ๊บท่านก็ไปเกิดใหม่ปั๊บ แต่จากคุณธรรมความดีของท่านความซื่อตรงของท่านนั้นนะ เนื้อมั่นว่าท่านจะต้องไปในที่สุคติภูมิอย่างแน่นอน หลักการที่ท่านพระคุณเจ้าเทศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็เน้นเรื่อง หลักใหญ่ๆที่เราจะต้องยึดมั่นอยู่เสมอ ถ้าเรายึดหมัดหลักนี้ไว้ได้ ไม่ต้องกลัวการสอบสวน เราจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับคนชั่ว ก็คือหลักสุจริต3สุจริต3เนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ผมจึงอยากจะมาเน้นให้ฟังว่า มันแค่มีหลักการใหญ่ๆ3ประการที่เราต้องมาระมัดระวัง ก็คือมโนสุจริต กายสุจริต และวาจาสุจริต ท่านดูกรณีศึกษาเรื่องไอ้กังฉินโกหกว่าเจ็บป่วย แล้วก็มีคนชั่วที่เป็นขุนนางสารเลวไปโกหกช่วยมันเป็นจำนวนมากมาย เกิดเพราะอะไรครับ ประการแรก มโนทุจริต คือความคิดโกหกเขา โกหกผิดศีลข้อ4ใช่ไหมครับ ไปโกหก ว่านี่นะมันป่วยจริงทั้งที่มันไม่ป่วย แค่นี้หลุดแล้วครับ เมื่อ มโนทุจริตเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะต้องนำมาซึ่ง วจีทุจริตคือกล่าวออกมาด้วยคำโกหก แล้วก็กายทุจริต พยายามจะช่วยปกปิดกลบเกลื่อนถึงขนาดมานั่งโต๊ะแถลงโกหกหน้าด้านๆนึกว่าคนก็จะเชื่อมัน โกหกทั้งนั้น มันเริ่มต้นจากมโนทุจริต แล้วต่อมามันส่งผลให้เกิด กายทุจริตขึ้นมา ก็คือการกระทำเพื่อช่วยเหลือต่างๆ ทำเอกสารเท็จ เวลานักข่าวไปสัมภาษณ์ก็โกหกมดเท็จดำน้ำไปเรื่อย แต่มันโง่เกินกว่าที่จะเข้าใจว่ามึงดำไปเท่าไหร่ มึงก็ชนต่อ และสุดท้ายก็คือ วจีทุจริต และจาก สุจริต3ประการนี้เอง แยกออกมาเป็นกรรมบท10ก็แตกออกมา มโนทุจริต มโนทุจริตประกอบด้วย3ประการด้วยกัน คือ 1. คิดประทุษร้ายเขา 2. คิด เข็นคิด อยากได้สิ่งของของเขา คิดประพฤติผิดในกาม นี่คือมโน ทุจริต ส่วน วจีทุจริตมีองค์ประกอบ4ประการ 1. การพูดโกหก 2. การพูดคำหยาบ 3. การพูดส่อเสียด 4. การพูดเพ้อเจ้อ วจีนี่4 แล้วสุดท้ายคือกายทุจริต กายทุจริตก็คือการไปฆ่าฟันเขา การประพฤติผิดในกาม การพูดโกหก ทั้งสามทั้ง สุจริต3นี้แยกมาเป็นกรรมบท10ดังนั้นน่ะเมื่อย้อนกลับไปเนี่ยหลักการนี้ง่ายมาก เวลาท่านคิดจะทำอะไรก็ตามเนี่ยท่านต้องกลับมาทบทวนเสมอว่า สิ่งนี้ถูกต้องหรือไม่ เขาบอกให้เราโกหกกูไม่ทำ มีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ยช่วยบอกหน่อยไอ้กังฉินน่ะมันไม่ป่วยแล้วเองบอกว่ามันป่วยหน่อยช่วยไปโกหกชาวบ้านเขาหน่อยเถอะแล้วเองจะได้ยศเองอยากได้ไหมพลเอกอยากจะได้ตำแหน่งนู้นนี่ไหม อยากได้แต่กูไม่ทำเพราะมันทุจริตก็เท่านั้นเองครับ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปหวาดกลัวอะไรมันเลยผมก็อยู่มาอย่างนี้ตั้งแต่เป็นร้อยตรีจนถึงขนาดนี้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปโอนอ่อนใคร แล้วก็ เชื่อนะครับว่าคนดีๆผู้บังคับบัญชาดีๆเขาพร้อมที่จะส่งเสริมเราแม้ยุคนี้ซึ่งไอ้กังฉินกำลังเติบโตก็ตามเลยคนดีๆยังมีเสมอครับขอให้ท่านมั่นใจในเรื่องนี้ และเริ่มต้นในการกระทำสิ่งที่ถูกต้องแม้แต่การประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ หลายคนไม่รู้หรอกว่า อาชีพที่ชาวพุทธห้ามกระทำเพื่อเลี้ยงชีพเนี่ยเรียกว่ามิจฉาอาชีวะ มีอยู่5อาชีพด้วยกัน ถ้าท่านนับถือพุทธท่านจะต้องไม่ทำ 1. ค้าอาวุธ อาวุธ คือสิ่งที่ไปประหัตประหารกัน ไม่ใช่ว่าขายมีดทำครัวก็ไม่ได้เหรอ มีดทำครัวมันเอาไว้ทำอาหาร มันไม่ใช่มีดสปาร์ตาหรือมีดกุลขาที่เอาไปฆ่า มีดสปาร์ตามีดกุลขา มันไม่ได้เอาไว้ทำอาหารมันออกแบบมาให้ฆ่าลักษณะมันต่างกัน อันนี้ก็คือการค้าอาวุธ 2. การค้ามนุษย์ ค้ามนุษย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องค้าทาสแล้วเปิดซ่องโสเภณีเปิดอาบอบนวดส่งแรงงานไปต่างประเทศแล้วคิดจะโกงเขานี่เรียกว่าค้ามนุษย์หมด ชาวพุทธไม่ทำนะ 3. ค้าสัตว์มีชีวิต ค้าหมูเห็ดเป็ดไก่เก้งกวางทั้งหลายหมูหมากาไก่ ห้ามทำครับเพราะว่าเราจะเอาตัวของเราไปเกี่ยวพันกับ กรรมของเขาเป็นการผูกพันกันไม่มีที่สิ้นสุด 4. ค้า ของมึนเมาและยาเสพติด ห้ามค้าเด็ดขาดค้าเหล้าค้าเบียร์ค้าบุหรี่ไม่ได้ และสุดท้าย ก็คือค้ายาพิษ ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นยาพิษอย่างไอแอมไซยาไนด์นะ ยาฆ่าปลวกยาฆ่าหญ้ายา เบื่อหนูยาฆ่าแมงสาบ พวกนี้เป็นมิจฉา อาชีวะทั้งสิ้น อย่าไปทำแต่ว่าผมบอกเฉพาะท่านที่เป็นชาวพุทธเท่านั้นนะท่านที่ไม่ใช่ไม่นับถือศาสนาพุทธท่านไม่ต้องมาด่านะครับด่าผมก็ไม่รู้สึกอะไร ผมต้องการเตือนกัลยาณมิตรเท่านั้น นี่ขนาดเรื่องตื้นๆยังไม่รู้กันเลยใช่ไหมครับ มิจฉาอาชีวะ5 1. ห้ามค้าอาวุธ ห้ามค้ามนุษย์ ห้ามค้าสัตว์มีชีวิต ห้ามค้ายาเสพติดของมึนเมา และห้ามค้ายาพิษ ถ้าหากไปเกี่ยวข้องด้วยชีวิตท่าน ก็ไม่มีวันที่จะเจริญรุ่งเรืองได้หรอกครับ เพราะท่านเกี่ยวข้องกับความชั่ว และเงินทองที่ได้มาเนี่ยเราก็ต้องคิดเสมอว่า ถ้าสมมติว่าเราไปช่วยกังฉินโกหกมดเท็จชาวบ้านเขาเนี่ยนะไม่ต้องคิดว่าท่านจะต้องโดนวิบากชั่วนั้นโดนอยู่แล้วไม่มีวันรอดหรอก และท่านได้เงินมาเนี่ย หรือแม้แต่ท่านทำงานทำการต่างๆได้เงินมาเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงเสมอว่าเงินนั้นอ่ะมันควรจะรับหรือไม่โดยใช้หลักที่เรียกว่าทานันจะ อันดับแรกเลยเงินทองทรัพย์สินของนั้นท่านต้องได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่ใช่ท่านไปโกหกเขาว่าไอ้กังฉินแม่งป่วยมันเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้วท่านได้รับรางวัลเป็นพลเอกได้ตำแหน่งตำแหน่งได้เงินทองมากมายเงินโสโครก เงินได้มาจากความชั่วไม่เอาเราไม่เอามันจะเอาช่างให้พวกกังฉินมันเอาไป 2. เจตนาต้องบริสุทธิ์ คนที่ให้เงินเราเนี่ย เราต้องดูซะก่อนว่ามันต้องการเอาเราเป็นพวกไหมเราแกล้งมันแกล้งเอาอะไรต่ออะไรมาให้เพื่อให้หวังให้เราเนี่ยช่วยเหลือมันทีหลังหรือไม่ต้องดูเจตนาแล้วดูคนออกนี่ครับ และประการที่3ก็คือบุคคลบริสุทธิ์ทั้งผู้ให้และผู้รับ มันเป็นคนชั่วมันเป็นกังฉินน่ะแม่งฉ้อราษฎร์บังหลวงอ่ะใครๆเขารู้กันทั้งโคตรทั้งตระกูลมันหนังสือพิมพ์ก็ลงกันไปว่าไอ้ตระกูลชั่วเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำเมืองไทยผมเพิ่งอ่านวันนี้เองครับนิเคอิเขาก็วิเคราะห์ตระกูลชั่วที่มีชื่อเสียงทางคอร์รัปชัน แล้วก็เอาลูกหลานของมันขึ้นมาเนี่ยเขารู้กันทั้งโลกอยู่แล้วดังนั้นไอ้คนที่เอาเงินให้รางวัลต่างๆให้เรามาเนี่ยเป็นคนบัดซบ เราก็ไม่รับจากมันนี่เรียกว่าหลักทานันจะเพราะถ้าหากท่านรับไปแล้วเงินนั้นเป็นเงินโสโครกเป็นเงินชั่ว มันจะดึงของท่านให้ตกต่ำลงไม่มีวันที่จะเจริญรุ่งเรืองได้หรอกครับ แน่นอนนะครับมันจะโกงไปแค่ไหนก็ตามในที่สุดทรัพย์สินก็ต้องวอดวายเพราะได้มาในทางชั่วนี่เรียกว่าหลักทานันจะ เห็นไหมครับผมนั่งฟังพระเทศน์ที่วัดชลประทานประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็นั่งจินตนาการตามคำของท่านไปเรื่อยๆท่านไม่ได้ลงละเอียดอย่างนี้แต่ท่านใช้คำว่า ททท ผมติดใจมากผมก็เลยต้องรีบมาบอกเพียงแต่ว่า เมื่อวันจันทร์กลับมาบ้านก็ดึกแล้วเหนื่อยเมื่อวานนี้ก็มีภารกิจทั้งวันเหนื่อยอีก วันนี้มีประชุมที่มหาลัยก็เลยต้องหาโอกาสและทิ้งไว้นานก็คงไม่ดีก็เลยรีบมาเล่าให้ฟังว่าหลักการที่ท่านพูดเนี่ยที่ผมสรุปมาแล้วเรียกว่าททท 2ท่านก็กล่าวว่าสิ่งที่ควรทำสิ่งไม่ควรทำเป็นอย่างไร และท่านใช้คำว่าททท 1ก็คือ ทิ้งทันที ทิ้งความชั่วไว้ นั้นเราก็ต้องตระหนักอยู่เสมอสิ่งที่เราทำนี่ถูกต้องหรือไม่ เขาสั่งให้เราโกหกช่วยไอ้กังฉินเราไม่โกหกช่วยมันก็เท่านั้นเองทิ้งไปเลยตัดทิ้งทันที เพื่อชีวิตเราจะไม่ตกต่ำนี่อันดับแรกททท1ทิ้งทันที อันดับที่2ททท2ทำทันที รู้แล้วว่าหลักสุจริต3มันคืออะไรคือมโนทุจริตกายทุจริตวจีทุจริต รู้แล้วทำทันทีต่อไปเราจะไม่โกหก ไอ้กังฉินป่วยเราก็ต้องสารภาพบอกตรงๆว่ามันป่วย และก่อนหน้านั้นท่านอาจจะหลงผิดไปโกหกช่วยมันอันนั้นท่านก็รับวิบากชั่วไปเพราะว่ากรรมมันแก้ไม่ได้แต่ต่อไปท่านอย่าทำกรรมชั่วเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ถ้าอาจได้รับโทษท่านโกหกเข้าไปแล้วแต่มากลับตัวทีหลังได้รับโทษก็รับไปแต่ว่าท่านจะไม่สร้างวิบากชั่วเพิ่มเติมนี่คือทำทันที สิ่งใดเหล่านี้เรารู้แล้วว่าเงินทุจริตที่เราไม่ควรรับต้องดูที่3ข้อด้วยกัน 1 ที่มาของเงินนั้นต้องสุจริต 2 เจตนาต้องสุจริต 3 ผู้ให้และผู้รับต้องสุจริต ในอดีตเราจะรับเงินในกังฉินมาแต่ตอนนี้เรารู้แล้วเราทำทันที การที่จะได้รายได้มาเนี่ยก็คำนึงถึงเรื่องนี้และถ้าลงลึกไปกว่านี้ก็คือหลัก integrity หมายถึงว่าท่านรับเงินเดือนแต่ละเดือนเนี่ยท่านต้องคิดอยู่เสมอ ทำงานคุ้มค่ากับเงินของเขาไหม ไม่ใช่ว่านายไม่สั่งนายไม่สั่งก็ช่างไปอะไรไม่อยากไม่สั่งกูก็ไม่ทำสิไม่ว่าผิดอะไรเนี่ยผิดครับทรยศต่อเงินที่เขาให้มา แม้แต่ผมขนาดนี้ อยู่ในมหาลัยไม่มีใครเข้ามายุ่งกับผมหรอกแต่ผมก็ต้องคิดอยู่เสมอว่าผมจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือมหาวิทยาลัย ทำอะไรที่จะช่วยเหลือผู้คนผมเปิดหลักสูตรออนไลน์แล้วก็มีการจัดกิจกรรมบริการฟรีอย่างเช่นวันนี้ตอนทุ่มนึงเนี่ยผมจัดเสวนากัลยาณมิตรติดต่อกันมา2ปีกว่าแล้ว โดยใช้เวลาส่วนตัวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงประมาณ3ทุ่ม เพื่อ ทำตามหน้าที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันอุดมศึกษาคือช่วยเหลือในการสร้างองค์ความรู้ให้กับสังคม ท่านอธิการสั่งให้ผมทำหรือเปล่าไม่ได้สั่ง คณบดีไม่ยุ่งกับผมอยู่แล้ว และทำไมทำเพราะผมต้องการทำให้คุ้มค่า เงินที่ได้รับ ดังนั้นเราสามารถจะใช้เงินนั้นได้อย่างสนิทใจเรียกว่าเงินบริสุทธิ์ เห็นไหมครับไม่ใช่ไปรอ สำนวนโบราณใช้คำว่า ไม่ถีบไม่กลิ้งนั่นมันคนชั้นต่ำคนชั้นสถุนเราจะไปคิดอย่างนั้นทำไมครับ เราต้องคิดว่าเราทำสิ่งใดได้ให้คุ้มค่าที่สุด และทำอย่างน้อยที่สุดมันก็คือการสร้างทานบารมี ซึ่งเป็นหนึ่งในบารมี10ทัศอันจะเป็นรากฐานให้เราสามารถจะตัด วงจรวัฏสงสารไปได้ในที่สุด ถ้าเราไม่เริ่มททท 2ทำทันที เราก็ไม่มีวันจะถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอนททท 1ทิ้งทันทีความชั่วทั้งหลาย โดยอาศัยหลักพิจารณา สุจริตทั้ง3และ 2ทำทันทีคือความถูกต้อง เราจะหาความถูกต้องได้ที่ไหน ง่ายมากคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่แหละครับ มีค่ายิ่งกว่าเงินทอง 70 ล้านที่พี่อ้อยเอาไปให้ไอ้ทนายนั่นสิด้วยซ้ำไป เพราะว่าท่านสามารถจะใช้ได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดและไม่โสโครกใดๆทั้งสิ้น หลักเนี่ยคำแนะนำเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าร้อยล้านพันล้านนะครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ